อลูมิเนียมฉีก SPE-Series8 ความหนา 2 มิลลิเมตร ขนาดสันตะแกรง 12 มิลลิเมตร ตาตะแกรง 38 คูณ 80 มิลลิเมตร ซึ่งตะแกรงตรงนี้นะครับ มีขนาดความหนาและรูปแบบที่แข็งแรงทนทานมากเลย เหมาะสำหรับตกแต่งอาคาร ทำผนังอาคาร หรือแม้กระทั่งทำรั้ว นอกจากนี้นะครับ ตะแกรงตัวนี้ ยังเหมาะกับงานสไตล์ loft อีกด้วยนะ เพราะว่าด้วยการโชว์เนื้อวัสดุจริงๆ ที่เป็นอลูมิเนียม ซึ่งเข้ากับสไตล์ loft ในปัจจุบัน
Third things third, send a prayer to the one.
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับคำแนะนำ ข้อมูล และโปรโมชั่นดีๆ ได้ทางสยามเพลสนะครับ
ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามพิเลต แล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.siamsteelthailand